All of these walkers saying, come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take.
ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม TheeyeTV Gtasan วันนี้ผมจะมาอะไรนะ วันนี้ผมจะมาอุ้ยตกตกเอ่อนี่ผมจะมาไอ้นู้นครับ ผมจะมาทดทดสอบครับ ทดสอบแอปถ่ายคลิปนะครับ ผมจะมาทดสอบแอปถ่ายคลิปนะครับ นะครับ นั่นก็ชื่อว่าแอปอะไรนะ SCR Pro ครับ เนี่ยครับ ผมไม่ดูรูปเลยนะครับ นะฮะ ผมจะไปทดสอบดูนะครับ แล้วก็ผมจะทดสอบในเซิร์ฟนะครับ โอเคครับ ไอ พี เซิร์ฟผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ถ้าชัดจะสามารถคอม ถ้าถ้าชัดกว่าเดิมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ใต้คลิปครับ โอเคครับลุยเลย ผมจะเล่นเซิร์ฟก่อนนะครับ อุ้ยตุกตุกตุก โอ้โหหลายอย่างมาก ก็ชื่อว่า SCR Pro นะครับที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย ผมจะทดสอบ ก่อนนะครับนี่ อุ้ยเข้าไม่ได้แล้วครับ ผมต้องรออีก ผมไม่อยากรอเร็วๆดี นานไหมเนี่ย ตุก เฮ้ยเนี่ย เห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆนั่นนะ เต็มเลย นั่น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  เข้าไปเลยเย้เข้าไปแล้ว นี่ครับที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยครับเนี่ย เนี่ยครับถ่ายอยู่นะครับเนี่ย เนี่ยกำลังถ่ายอยู่นะครับ ชื่อว่า SCR Pro นะครับ ถ้าทุกคนคิดว่า ชัดนะครับชัดชัดมากมากมากเลยนะครับ ถ้าชัดมาก ก็ทำ ถ้าชัด ถ้าถ้าไม่กระตุก ก็ ก็ก็ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าว่าจะเป็นยังไงครับ เป็นยังไงบ้างที่ผมใช้แอปแอปอันนี้ แอปถ่ายคลิปใหม่ของผมนะครับนี่แอปถ่ายคลิปใหม่ของผมนะครับ ชื่อว่า SCR Pro นะครับ ก็จะ เสียงไม่รู้เสียง ไม่ค่อยดังหรือเปล่านะครับไม่รู้เสียงดังเปล่า ผมแค่ผม ทดสอบนะ ทดสอบแอปแอปถ่ายคลิปใหม่ นะครับ นะครับ โดยการเล่นเซิร์ฟ <laughs> ก็ถ่ายอยู่นะครับ เนี่ยครับ นานไหมเนี่ย นานแน่เลย อันนี้สามารถตัดได้ไหมเนี่ย อ๋อ ตัดไม่ได้นะครับ ตัดคลิปไม่ได้นะครับ สำหรับ SCR PRO นะครับ ตัดคลิปไม่ได้ครับ เสียดายเลยครับ เสียดายมากมาก อืม สวัสดีเพื่อน <laughs> สวัสดี เมื่อไหรจะเริ่มเนี่ย ต้องรอนานแน่เลย มาดิ ช้าจังเลย เดี๋ยวพวกเราจะไปเอากล่องตรงนั้นกันนะครับ โตเตตับ โตเกโตโปเกโปปะโตเกโต โอเคอะโตเกโต skin ก็มีการเปลี่ยนแปลงสักหน่อยหนึ่งนะครับ skin ก็มีการเปลี่ยนแปลงสักหน่อยโอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อุ้ยอุ้ยไปอู้มีธนูให้ด้วย ยอดเลยครับนี่มีธนูให้ด้วย นี่นี่กอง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  นี่ครับเอาเอาให้หมดแล้วเอาให้หมดแล้วเหลือเหลือ ให้หมดครับนี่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 เอาให้หมดครับ เอาไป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 ขึ้นใส่ชุดเกาะขึ้นใส่ชุดเกาะนะครับ อุ้ยตะกตุกตะกตุกเกือบตายแล้ว นี่ละโอ้นี่เราต้องกระโดดไปใช่ไหม น่าจะกระโดดแล้วครับ อืม ผมสู้ไม่ไหวแล้วนะครับ โอเคใส่ชุดตรงนี้อ่ะมีแต่กาง มีแต่กางเกง ชิกระตุกอ่ะ โอ้โหมาเต็มเลยครับ นี่ เฮ้ย เพิ่งจะได้เล่นมาตายกันหมด นั่นนะครับพวกเดียวกันครับไอ้พวกที่ อ่าใส่ชุดเพชรนะครับ พวกเดียวกันครับดู นี่ถ้าพวกเดียวกัน ผมเอามายั้งเลยนะ นี่ ผมไม่อยู่กับเขาดีกว่า เขามีหลายคน นะครับเย้ เออเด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 อโอเคครับแล้วผมนี้ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเวลาผมถ่ายคลิปนะครับ ก็เวลาถ่ายคลิปผมจะใส่เพลงไปด้วยนะเพื่อความเพลิดเพลินนะครับนะครับ เพื่อความเพลิดเพลินนะครับ ใส่เพลงด้วยด้วยความเพลิดเพลินนะครับ จะได้ดูอย่างสนุกนะครับ โอเคมีกล่องบ้างไหม เดี๋ยวก็หมดเวลาเราโอเค นี่หลายชั่วโมงอีกถ่ายคลิป Hello everybody ไม่มีเรื่องไง Everybody Everybody ไม่มี Everybody ไม่มีเรื่องไงเนี่ยมันมีกล่องกล่อง นี่นะกล่องครับโอ้ โอ้โหเอาไปหมดครับ เอาแล้วเมื่อกี้ที่ผมเอา เกราะไปไหนได้เกราะเมื่อกี้ไปไหนแล้ว เฮ้ยที่เกราะหายครับ หายก็ช่าง โอ้โห เนี่ย ไม่มีคนให้ฆ่าเลยไง ไม่มีนะที่น่าจะไม่มีนะ อืม อุ๊ย เฮ้ยนี่ไง เฮ้ย ไม่แปลเลยนะ มัน มันชอบเป็นบั๊กทุกครั้งนะครับ มันชอบบั๊กทุกทีเลยผมผม เวลาผมเล่นอุ้ย เสียของมาก รู้ไหมครับ ไอ้ที่หายไปมันอยู่ในกล่องครับ นี่นี่ไม่มีคนเลยไง นี่น่าจะรอเลยนะ ไม่รู้อ่านไม่อ่านไม่ออกอ่านไม่ถูกอ่านไม่เป็น <laughs> จะกระตุกอ่ะ โอ้โห โอ้โห อาหารเยอะจังนะครับ อ๋อเมื่อกี้ อะไรวะ ผมเริ่มเปลี่ยนแล้ว นี่มีธนูอยู่ เอายิงใครดี ฮะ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  เชื่อโป ไม่ใช่โปโลนะครับ จะปาโบ ผมลองกลับไปจุดเริ่มต้นดีกว่านะครับ อ๋อ เจ้า ลองกลับไปที่จุดเริ่ ต้นนะครับ นี่ นี่นี่นี่โอ้โหจำ จำทีเดียวของหายไหมเนี่ย ไม่รู้ครับอืม ของหายเปล่าโอ้โหของหายเกลี้ยงเลยครับ ขนมปังที่ผมเอามา กับ <laughs> หายไปหมดเลยเหรอ ไม่น่าเลย อุ้ย มีอยู่มีของแถวๆนั้นนั่นคืออะไร ไปดูกันครับ นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นเฮ้ยมีคนมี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 คนด้วยครับ มีคนด้วยครับ มีคนด้วยครับ นั่นนะเนี่ยครับ นั่นนะ อะไรเนี่ย โอ้โห เริ่มเลยครับเริ่มแล้ว ตายซะโว้ยผมตาย เฮ้ยเอานี่คนนี้คนนี้ นี่ไม่ไม่ไม่ เอาดิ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 ไม่ไม่เอ้ย เหมือนเล่นไพ่เลย เย้อุ้ยกระตุก นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยจะได้ดับอุ้ยเฮ้ย ขวางเหรอเดี๋ยว อุ้ยนี่โดดโดดไม่ได้ แป๊บ ก็ทำไมมันไม่โดดเข้า เฮ้ยเฮ้ย กันผมไม่เอามาแล้ว อุ้ยทำไมแค่สองสอง ตายแล้วแบบนี้เออเออ ตัวเสมอหน้าเสมอตาเกือบตาย นี่ครับ ไหนมีใครบ้างผมฆ่าไปสองคนแล้วเออไม่ดิ คนหนึ่งฆ่าคนหนึ่งผมฆ่าไปคนหนึ่ง อยู่ไหนกันหมดนะ อยู่ไหน ไม่รู้ นี่ผม ทำคนละ เดี๋ยว ผมคนเดียว คนเดียวหรือใช่หรือ ไม่รู้ ชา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  เสียงเบาขออภัยนะ แล้วทำไมไม่มีคนเลย มันจะหมดเวลาหรือยัง นี่คือเกือบจะหมดแล้วนะครับเวลา นี่ถ้าผมตายผมจบคลิปเลยนะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มีคนอีกไหมเนี่ย โหดูครับมีคนชื่อบุ๊กด้วย จะหมดเวลาแล้วครับ อย่างนี้ก็ต้องรอครับ มาลุ้นกันครับว่าใครจะชนะ มาลุ้นเลยนะครับลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นครับลุ้น ลุ้นเลยดีกว่า ลุ้นเลยครับลุ้น ความจนมันมี โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่แล้ว ที่มีเราทำมันให้ดี ให้มันไม่เดือดสู้เพื่อคนที่รัก เย่ รอแล้ว รออย่างเดียวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาลุ้นกับลุ้นเลยลุ้นเลย ลุ้นเลยครับตอนนี้ลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดสถานะติดสถานะอะไรกันเนี่ย ไม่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  โอเคครับ คุณคุณโอเคครับ โอเคครับ โอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับเย้ขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า